ถ้าสมมติคุณนึกถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วนึกถึงวิวเหล่านี้ครับ รวมถึงวิวบนรถไฟที่ดีมากๆ นี่คือแค่สถานีรถไฟนะครับ ผมแนะนำให้คุณมาที่นี่ครับ เช้าวันนี้เราอยู่กันที่ Kandersteg Oeschinensee Lake ครับ นี่คือสถานีนะ แค่สถานี มันยังสวยขนาดนี้ ชีดอันนี้คือเกินไปมาก โอ้ my god ในระหว่างทางเดินขึ้นไปเพื่อไปปีนเขานะครับ เราก็จะเจออะไรอย่างนี้ฮะ น้องม้ากล้าเรียกเขาว่าน้องเนาะตัวใหญ่กว่าเราอีก ก็ตามป้ายนี้ฮะ ไปเรื่อยๆ ป้ายสัญลักษณ์ cable car นะครับ Oeschinensee เนี่ย ไม่รู้ว่าผมจะต้องพูดคำนี้กี่รอบนะครับทุกคน วิวมันเกินไปมากๆจริงๆ ดูดิ หลังจากที่ลงจากสถานี Kandersteg มานะครับทุกคน เราก็จะมุ่งหน้าไปสู่ทะเล ไม่ใช่ทะเลสิ ทะเลสาบ Oeschinen หรือว่า Oeschinensee Oeschinen Lake ชื่อเดียวกันนะครับ โดยวิธีการนะฮะ หลังจากลงเสร็จแล้วเราจะต้องเดินตามทางมาเรื่อยๆ ที่เขามีป้ายบอกว่าให้ไป cable car นะครับ คุณจะต้องใช้บริการ cable car เท่านั้นนะครับ เพราะไม่งั้นก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปถึงข้างบนได้ อันนี้ตามความเข้าใจของผมที่ศึกษามานะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะฮะ ค่าใช้จ่ายนะครับ ขึ้นและลงราคาของผู้ใหญ่อยู่ที่ 30 สวิสฟรังครับ แต่ถ้าสมมติคุณมี Swiss Pass ก็เอามาด้วยนะครับ จะลดถึง 50% ก็คือขึ้นและลงราคาแค่ 15 สวิสฟรังครับ โดยที่พอขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็จะมี track มี route ให้ปีนเขาอีกเยอะแยะมากมายให้คุณเลือกสรร ก็ค่อยไปเดินตรงนั้นแล้วกัน ผมกล้าท้าเลยว่าถ้าทุกคนมาที่นี่ทุกคนไม่มีวันหลง เพราะว่าวิธีง่ายๆนะฮะ เดินตามเขาไปเรื่อยๆ และนี่ก็คือ cable car นะครับทุกคนที่เราจะขึ้นไป แก้ข่าวนะทุกคนมันมี track ในการเดินขึ้นอยู่เหมือนกันเมื่อกี้เห็นแล้ว แต่ว่าใช้เวลาทั้งหมดชั่วโมงครึ่ง ซึ่งเราคิดว่าเราใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนั้นไปกับการไปดูข้างบนดีกว่าฮะ
Gleich schnell.
อันนี้คือตั๋วที่เราใช้ขึ้นกระเช้ามานะครับ แล้วก็ถ้าสมมติใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่นี่ การเดินทางต่างๆ เว็บไซต์นี้เลยฮะ oeschinensee.ch สรุปแล้วบ้านนี้เมืองนี้ก็ใช้ระบบไว้เนื้อเชื่อใจอีกแล้วครับ ไม่มีการเช็คSwiss Pass แต่อย่างใด ในเว็บไซต์นะครับเขาจะมีบอกว่าถ้าสมมติอยากจะเดิน track ความยากระดับนี้ระดับแบบbeginner intermediate หรือว่า advanced expert อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี track ให้แล้วก็พอมาถึงที่เนี่ยเขาก็จะมีป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ ให้เดินตามนะครับ แต่ว่าทีนี้รอบนี้ผมมาผมดูผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า kmutt มานะครับ ก็ดูผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็ใช้ GPS ในการนำเลย เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้จะบอกได้ว่า track ที่เราเดินเนี่ยมีความสูงเท่าไหร่ ต้องขึ้นเท่าไหร่ ลงเท่าไหร่ และวิวที่เราจะเห็นประมาณไหนนะครับ ก็เป็นการวางแผนมา ทำการบ้านมานะครับ โดยที่ track ที่ผมเลือกเนี่ยเป็น track intermediate ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งหรือ 3 ชั่วโมงครึ่งแถวๆนี้นะครับ ดูกันจริงๆว่าสรุปแล้วเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ มาดูกันเนี่ยครับ แต่ถ้าสมมติทุกคนมาแล้วก็ไม่ได้อยากได้ track พิเศษก็จะมีเลข track ให้ว่าเนี่ยถ้าเดิน track 5นะให้เลี้ยวซ้ายนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วเพิ่งได้เริ่ม route ที่ตั้งใจไว้ มาดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่จริงๆฮะ เดินมาไม่เท่าไหร่ก็เจอแล้วครับ Oeschinensee แต่เป็น track ข้างบนอยู่นะ เราดูตรงนู้นดิ น้ำตก และ Oeschinensee ว้าว เลือก route เอง เสียวเอง ทุกคนดู ลงไปเนี่ย ชืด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 ในกล้องแม่งดูไม่ชันนะ แต่ของจริงมันคือชันอยู่เด้อ แล้วประเด็นคือชันขนาดนี้ อยากจับก็จับไม่ได้ เสือกเป็นสิ่งนี้อีก ลวดหนาม อะไรวะ ทุกคนดูดิ แม่งแบบ มันไม่เห็นทางเลยอะเพราะว่าทางมันชันมาก ถ้าสมมติใครมาที่นี่นะครับ แล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นสาย trekking จริงๆอ่ะ ก็คงมีอยู่แล้วแหละ คือไอตัว trekking pole ไอตัวที่เราเคยเห็นเป็นไม้ค้ำๆอ่ะ แนะนำให้เอามานะครับ เพราะว่าค่อนข้างชันพอสมควร แล้วน่าจะฟาดได้ตอนลง ลงยังไง
ก็ถึงบอกมันไม่ใช่ทาง
เอาดากสูตรลงเท่านั้นเดี๋ยวนี้และนี่จะเป็นห้วงเวลาเดียวแห่งการเดิน trekking route นี้นะครับ ที่เราจะได้ลงมาที่ Oeschinensee ก็เดี๋ยวลงไปจุ่มน้ำสักนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยว route ถัดๆไปครับของเราก็คือปีนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปดูจาก top view ลงมาว่า Oeschinensee มีหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาอย่างนี้ไงทุกคน โอ้เย็นมาก โอ้ เย็นสัตว์เลย น้องน้องเล่นได้ไงอะน้องน้องเล่นได้ไง มันเย็นมาก
รู้ไหม
เจ้าบูลด็อก เจ้าเก่งมาก เจ้าไม่หนาว แบบนี้หน่อยสิ ถึงดูเป็นแบบทางเดินปีนขึ้นเขา ที่แบบรับได้หน่อย มันคือน้ำตกที่เราเห็นจากข้างล่างนะทุกคนเมื่อกี้รึบไหลลงไปข้างล่างนู้น สวยมาก ทุกคนเห็นตรงนู้นไหม ตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะ คือตรงที่เรานั่งไปเล่นน้ำเมื่อกี้แล้วก็กินข้าวแล้วก็ฟืบขึ้นมา โฟกัสสิ โอ้ย โฟกัสให้หน่อย ขอร้อง เฮ้ดอกเดซี่ยักษ์ และผึ้งของเขา ในกล้องคือไม่เท่าตาจริงมาก ตาจริงคือเวอร์มาก น้อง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 หน่อยหรือเปล่า มีน้องมาเดินเป็นเพื่อน เอ้า ไม่ไปด้วยเหรอ เราสังเกตเห็นรอยอารยธรรมที่เพิ่งสดใหม่ครับเราคาดหวังว่าเราจะได้เจอน้องแถวๆนี้อีกรอบ จะเจอไหม ตรงเนี้ยเราก็เห็นคนตัวจิ๋วๆเนี่ยป้าที่กำลังเดินขึ้นไปอ่ะ นั่นคือที่ที่ผมต้องเดินแล้วก็เดินไปอีกรอบ อ้อมกลับไปทางเดิม แต่อีกแบบเลเวลหนึ่ง โอ้ my god เหนื่อยแล้วเจอเข้าแล้วครับกับแก๊งแม่วัวสวิส ผู้ happy ทำให้นมสวิสอร่อย เต็มเลยแถวนี้ เออหล่อเว้ย รู้ว่ากล้องถ่ายแล้ว จับได้ปะ ขอจับได้ไหม เฮ้ยไม่ได้หรอ นิดนึงนะ เอ้า เฮ้ยขอจับหน่อย ได้ไหม เงี้ยวเงี้ยว เฮ้ยไม่ชอบไม่ชอบโอเคโอเคไปแล้วบ๊ายบาย ทุกคนเห็นตรงนู้นไหมที่ตอนแรกผมบ่นว่าแบบเราต้องขึ้นมาจริงเหรอ ชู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  จนถึงตรงนี้ แล้วก็ยังมีไปต่ออีกแสนไกล ไม่รู้ทุกคนจะเห็นปะลมพัดหญ้ามันพลิ้วๆอ่ะ โคตรสวยเลย ก็คือเรามาถึง จุดกำเนิดน้ำตกแล้วนะที่เราว่ากันว่ามันแบบสวยๆใหญ่ๆอ่ะ หลังจากครึ่งทางแรกที่เราเลียบ Oeschinensee ใช่ไหมครับครึ่งทางหลังของเราก็คือแบบ เลียบหน้าผาต่อไปเรื่อยๆโอ้โห ความปลอดภัยในชีวิต เท่ากับศูนย์ ชีดสวยมาก ดูมุมนี้ดิไม่เห็นทะเลแล้ว คือมีแต่ภูเขาแล้ว สุดยอด สวยสัตว์ Switzerland ทุกที่จะเต็มไปด้วยน้อง ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะมันจะมีจุดสีขาวสีม่วงสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเต็มภูเขาไปหมดแต่ว่า พอถ่ายในกล้องอ่ะก็จะเห็นเป็นแค่สีเขียว เนี่ยเยอะมาก มีทุกสีเลย อีกสิ่งหนึ่งที่พอคุณมาที่ Kandersteg และOeschinen Lake นะครับที่พลาดไม่ได้นะฮะก็คือเป็นเหมือนที่เชียงใหม่บ้านเราก็คือเป็นเขาเรียกว่า Mountain Coaster ราคา6ฟรังนะครับไม่มีส่วนลดแล้วนะรอบนี้ก็จะเป็นรางแล้วก็วิ่ง เร็วนะเร็ว เร็วเลยล่ะทุกคนดูวิวโอ้ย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 เข้าโค้งค่อยๆเบรก โอ้ยโอ้ย ดูวิวดิดูวิวดิ ทุกคนโคตรสนุกเลยสนุกมากมันดูเหมือนจะไม่สนุกใช่ปะแต่มันสนุกมากคุ้มค่ากับ6ฟรังมากๆนะครับแนะนำให้ทุกคนลองนะครับ6ฟรังคุ้มค่ามากครับแล้วก็ถ้าอยากเล่นเยอะๆก็ซื้อหลายๆรอบนะครับมันจะคุ้มกว่า
และนี่คือ 3 วันหลังจากที่ไป Oeschinensee มาครับทุกคนลืมอัดคลิปปิด ก็มาอัดตอนตัดต่อนี่แหละครับ สวยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ สวยมากๆจริงๆ ถ้าสมมติทุกคนมีเวลาแค่ 1 วันในสวิตเซอร์แลนด์ผมเชียร์ให้ทุกคนมาที่นี่ครับ Oeschinensee ทุกอย่างที่คุณคาดหวังไว้กับประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะถูกตอบโจทย์ที่นี่ครับ สรุปแล้วก็คือพวกผมใช้เวลาปีนไปทั้งหมด 3 ชั่วโมง 20 นาที แต่ 3 ชั่วโมง 20 นาที ก็มากกว่าเวลาที่ถูกคาดการเอาไว้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็แน่นอนมีพักกินข้าวเที่ยงบ้างประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็โดยรวมแล้วก็ route ที่มาจาก Komoot ก็เชื่อได้นะครับ เวลาก็ค่อนข้างใกล้เคียงไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy และเชียร์ให้ทุกคนมานะครับ อย่างที่บอกเพราะว่าวิวที่เห็นด้วยตาเปล่ากับวิวที่เห็นในวิดีโอคนละอย่างจริงๆสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ ไว้มาเที่ยวกันใหม่ในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ bye.